ยินดีต้อนรับสู่ Auto Rush วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถถังหลักที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดคันหนึ่งของโลกจากประเทศเยอรมนี Leopard สอง เอ เจ็ด สุดยอดรถถังประจันบานที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในสนามรบยุคใหม่ และได้รับการยอมรับจากหลายประเทศใน เอ็น เอ ที โอ ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้ Leopard สอง เอ เจ็ด เป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดของตระกูล Leopard สอง ซึ่งเริ่มพัฒนาโดย Krauss Maffei Wegmann เค เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งแต่ช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยรุ่น สอง เอ เจ็ด ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านเกราะ การควบคุมการยิง และเทคโนโลยีภายในเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในสงครามสมัยใหม่ ทั้งในเมืองและพื้นที่เปิดโล่ง จุดเด่นที่สุดของ Leopard สอง เอ เจ็ด คือระบบเกราะที่ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก ซึ่งรวมถึงเกราะแบบ modular ที่สามารถเพิ่มหรือลดตามภารกิจได้ และมีการเสริมเกราะบริเวณด้านหน้า ด้านข้าง และใต้ท้องรถเพื่อป้องกันการโจมตีจากระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี เอส และทุ่นระเบิดซึ่งเป็นภัยคุกคามสำคัญในสงครามยุคใหม่ ในด้านพลังการยิง Leopard สอง เอ เจ็ด มาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ Rheinmetall แอล ห้าสิบห้า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูงฮีได้นอกจากนี้ยังสามารถใช้กระสุนโปรแกรมพิเศษที่ระเบิดกลางอากาศสำหรับต่อสู้กับศัตรูที่หลบซ่อนอยู่หลังสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมการยิงของ Leopard สอง เอ เจ็ด ทันสมัยมากใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลแบบดิจิทัล พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบระบุตำแหน่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถจัดการเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในด้านการขับเคลื่อนรถถังใช้เครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง แบบ วี สิบสอง ให้กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ระยะปฏิบัติการสูงสุดราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถถังน้ำหนักกว่า หกสิบ ตัน ลูกเรือของ Leopard สอง เอ เจ็ด ประกอบด้วย สี่ คนได้แก่ผู้บังคับการรถพลปืนพลโหลดกระสุนและพลขับโดยภายในรถมีระบบปรับอากาศระบบป้องกัน ซี บี อาร์ เอ็น และระบบดับเพลิงอัตโนมัติเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด Leopard สอง เอ เจ็ด ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสงครามในสนามเปิดเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำสงครามในเมืองได้ด้วยมีการเสริมชุดป้องกันด้านข้างพิเศษ ระบบกล้องรอบคัน และระบบสื่อสารขั้นสูงที่สามารถทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างไร้รอยต่อ ประเทศต่างๆ เช่นเยอรมนี กรีซ ฮังการี กาตาร์ และเดนมาร์กได้เลือกใช้ Leopard สอง เอ เจ็ด หรือเวอร์ชันที่ใกล้เคียงสำหรับเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของตน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว สุดท้าย Leopard สอง เอ เจ็ด ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะหุ้มเกราะธรรมดา แต่มันคือจุดสูงสุดของวิศวกรรมยานเกราะของยุโรป ที่รวมพลังการยิงความแม่นยำการป้องกันและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Auto Rush เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารและยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า